เสียงฮือฮาดังกระหึ่มไปทั่วสนามในวินาทีที่ลูกบอลสุดท้ายตกลงพื้น ผู้บรรยายต่างชาติถึงกับตะโกนสุดเสียงว่า MVP MVP ขณะผู้ชมฝรั่งลุกขึ้นยืนปรบมือพร้อมกันอย่างพร้อมเพรียง ภาพนั้นกลายเป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่คนไทยทั้งประเทศไม่มีวันลืม เมื่อพู่แชมป์นักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยสร้างปรากฏการณ์สะเทือนวงการกลายเป็นคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่คว้ารางวัล MVP บนเวที PVF ได้สำเร็จในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะของนักกีฬาคนหนึ่ง แต่คือชัยชนะของทั้งชาติคือบทพิสูจน์ว่าคนไทยสามารถก้าวไปยืนในระดับโลกได้อย่างสง่างาม ตลอดการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศพู่แชมป์โชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือชั้น ตั้งแต่จังหวะเปิดเกมการอ่านเกมการจ่ายบอลที่แม่นยำไปจนถึงความเป็นผู้นำในสนามทุกการเคลื่อนไหวของเธอทำให้ผู้บรรยายต่างชาติเอ่ยปากชมไม่ขาดสาย หลายประโยคถูกแปลออกมาแล้วทำให้แฟนชาวไทยถึงกับขนลุก เมื่อผู้บรรยายกล่าวว่า นี่ไม่ใช่แค่ผู้เล่นระดับทวีป แต่คือผู้เล่นระดับโลก ประโยคสั้นๆแต่ทรงพลังสะท้อนถึงการยอมรับอย่างแท้จริงจากสายตาคนทั้งโลก สิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้พิเศษยิ่งขึ้น คือการที่พู่แชมป์ไม่ได้เป็นนักกีฬาที่ถูกจับตามองตั้งแต่แรก เธอเริ่มต้นจากความฝันเล็กๆจากเด็กผู้หญิงธรรมดาที่รักวอลเลย์บอล ใช้เวลานับสิบปีฝึกซ้อมอย่างหนัก ฝ่าฟันทั้งอาการบาดเจ็บความกดดันและคำดูถูกมากมายจนวันนี้เธอพิสูจน์ให้เห็นว่าความพยายามไม่เคยทรยศใครเสียงตะโกน MVP จากแฟนฝรั่งในสนามวันนั้นคือคำตอบของทุกหยาดเหงื่อที่เธอเคยหลั่งมา ผู้บรรยายต่างชาติยังกล่าวอีกว่า พู่แชมป์คือหัวใจของทีมเป็นสมองของเกมเป็นคนที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้ง่ายขึ้น ทุกครั้งที่เธอสัมผัสบอลเกมมาจะเปลี่ยนทันทีคำพูดเหล่านี้เมื่อถูกแปลเป็นภาษาไทย ยิ่งทำให้แฟนกีฬาชาวไทยรู้สึกภาคภูมิใจอย่างบอกไม่ถูก เพราะนี่คือการยอมรับจากคนที่ไม่เคยอวย ไม่ได้มีอคติแต่พูดจากสิ่งที่เห็นด้วยตาตนเองในสนาม ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ PVF พู่แชมป์ทำสถิติส่วนตัวได้อย่างน่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นจำนวนแอสซิสต์ต่อเกม ความแม่นยำในการเซตหรือเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จในจังหวะสำคัญ เธอคือผู้เล่นที่ทีมคู่แข่งต้องวางแผนรับมือเป็นพิเศษ แต่ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถหยุดความอัจฉริยะในสนามของเธอได้ ความนิ่งความฉลาดและหัวใจนักสู้คืออาวุธลับที่ทำให้เธอแตกต่างจากคนอื่น ช่วงเวลาที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือจังหวะไทเบรกเซตสุดท้ายเมื่อคะแนนสูสีจนทั้งสนามเงียบกริบ พู่แชมป์เป็นคนขอบอลเองจ่ายบอลด้วยความมั่นใจและนำทีมเก็บแต้มสำคัญได้สำเร็จ ผู้บรรยายตะโกนขึ้นมาทันทีว่า This is why she is the MVP ประโยคนี้เมื่อถูกแปลออกมาทำเอาแฟนไทยน้ำตาคลอเพราะมันคือการประกาศอย่างเป็นทางการว่า เธอคู่ควรกับตำแหน่งนี้อย่างไร้ข้อกังขา หลังจบเกมภาพที่พู่แชมป์ยืนรับรางวัล เอ็ม วี พี ท่ามกลางเสียงเชียร์จากแฟนต่างชาติ คือภาพประวัติศาสตร์ที่สื่อทั่วโลกนำไปเผยแพร่ ชื่อของเธอถูกพูดถึงในโซเชียลมีเดียต่างประเทศอย่างกว้างขวาง หลายคนถึงกับค้นหาว่า เธอมาจากประเทศอะไร และเมื่อรู้ว่าเธอเป็นคนไทยกระแสชื่นชมประเทศไทยก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย นี่คือพลังของกีฬาที่สามารถยกระดับภาพลักษณ์ของชาติได้ในพริบตา สิ่งที่น่าประทับใจไม่แพ้ฟอร์มในสนาม คือทัศนคติของพู่แชมป์หลังคว้ารางวัล เธอให้สัมภาษณ์อย่างถ่อมตัวบอกว่ารางวัลนี้เป็นของทีมเป็นของโค้ชและเป็นของแฟนชาวไทยทุกคนเธอกล่าวขอบคุณเสียงเชียร์จากประเทศไทยที่ส่งพลังมาให้ถึงสนาม แม้อยู่ไกลกันคนละซีกโลกคำพูดเหล่านี้ยิ่งทำให้เธอได้รับความรักและเคารพจากแฟนกีฬาเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงไม่ใช่แค่วันที่มีการแข่งขันวอลเลย์บอลนัดหนึ่ง แต่คือวันที่ประวัติศาสตร์ถูกเขียนขึ้นใหม่ เป็นวันที่คนไทยได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของเวทีระดับโลก เป็นวันที่คำว่า คนไทยทำได้ ถูกตะโกนออกมาอย่างดังและชัดเจน ผ่านเสียงผู้บรรยายฝรั่งที่ตะโกน เอ็ม วี พี กึกก้องไปทั้งสนาม ความสำเร็จของพู่แชมป์ใน พี วี เอฟ ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กไทยรุ่นใหม่จำนวนมาก หลายคนเริ่มหันมาจับลูกวอลเลย์บอลด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวัง เพราะพวกเขาเห็นตัวอย่างที่จับต้องได้ เห็นว่าคนไทยธรรมดาคนหนึ่งสามารถก้าวไปยืนในจุดที่โลกยอมรับได้จริงๆ หากมีความฝันความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ในสายตาชาวโลกพู่แชมป์อาจเป็น เอ็ม วี พี ของทัวร์นาเมนต์ แต่ในสายตาคนไทยเธอคือมากกว่านั้นเธอคือสัญลักษณ์ของความพยายามคือบทพิสูจน์ของศักยภาพคนไทยและคือความภาคภูมิใจของชาติเสียงตะโกน เอ็ม วี พี จากฝรั่งวันนั้น ไม่ได้ดังก้องแค่ในสนามแต่ดังก้องอยู่ในหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ และจะถูกจดจำไปอีกยาวนานในประวัติศาสตร์กีฬาของไทยอย่างไม่มีวันเลือน